ความต่อเนื่องเชื่อมโยงหลายๆอย่างผมเรียนให้ทราบไปแล้วนะครับ มันทำให้เกิดการเผชิญหน้ากันอย่างรุนแรง ปกติศาสตร์เรียบร้อยของท่านท่านก็เข้ามาแบบนี้ผมก็ให้การเคารพทุกท่านอยู่แล้วนะครับ การเข้าสู่อำนาจเพราะฉะนั้นการปฏิรูปพรรคการเมืองจะทำยังไงนะไม่ถูกครอบงำไม่ใช่กลุ่มใครกลุ่มหนึ่งอย่างเดียวไม่ได้ไปหาทางมาออกแบบสถาบันการเมืองใหม่รัฐสภาพรรคการเมือง